ทำภารกิจฤดูกาลสามคูณสาม สอง รอบสุดท้ายเสร็จสิ้น สวัสดีครับทุกคน ผมกูจุน ตามธรรมเนียมก่อนเริ่มตอนนี้นะครับ รายได้จากภารกิจครั้งที่แล้ว ผมได้บริจาคทั้งหมดแล้ว ขอบคุณทุกท่านสำหรับการสนับสนุน และตอนนี้หลังจากเล่นไป ห้า เกม ด่านแรกของผมก็สำเร็จไปครึ่งหนึ่งแล้ว ภารกิจปัจจุบันคือการสำรวจใกล้แม่น้ำ และศูนย์บริการนักท่องเที่ยวด้วยการใช้สมองกล รวมถึงการสวมใส่เสื้อเกราะกันกระสุน สาม ชั้น หรือการใช้ปืนกลยิงศัตรู สอง คน รวมถึงไอเทมการแพทย์ระดับสีม่วงขึ้นไป และเมื่อจบตอนที่แล้ว ผมก็ได้เตรียมปืนพ่นไฟ Dragon's Breath ที่จำเป็นสำหรับภารกิจในตอนนี้แล้ว เอาล่ะ เราไปกันเลย เกมที่ หก เริ่มต้นขึ้นที่ริมแม่น้ำ ตำแหน่งนี้ดูโอเค เมื่อลงพื้นก็สแกนเพื่อทำภารกิจได้เลย ตลอดทางผมไม่ได้คุยอะไรกับเพื่อนร่วมทีมเลย สองคนนี้คงเล่นแบบจับคู่กันมา ทิศทางของเราค่อนข้างตรงกัน ระหว่างเดินทางก็ขอพูดถึงเรื่อง ภารกิจต่อไป ผมจะไม่บันทึกข้อมูลฮาคอยแบบเรียลไทม์แล้วนะครับ ตราบใดที่ยังไม่ล้มละลาย เมื่อทำภารกิจเสร็จก็จะเห็นผลลัพธ์ เราจะเน้นดูที่ฟอร์มของเพื่อนร่วมทีมแบบสุ่มเป็นอย่างไรบ้าง มาถึงหน้าทางเข้าลานจอดรถฝั่งตะวันออก เป้าหมายของพวกเขาคือสันเขื่อน ส่วนผมคือศูนย์บริการนักท่องเที่ยว เราจึงแยกทางกัน แต่พอมาถึงศูนย์บริการนักท่องเที่ยว ก็พบว่าทีมที่เกิดตรงนี้ ยังไม่ออกไปไหน เสียงฝีเท้าดังทีๆไม่กล้าแหยมเลย รออยู่พักใหญ่กว่าจะเงียบ ไปทำภารกิจได้แล้ว แต่ทันใดนั้นก็ได้ยินเสียงฝีเท้ากลับมา ก็ทำอะไรไม่ได้แล้วครับ ต้องรับแขกแล้ว จัดการล้มคู่ต่อสู้ก่อน ฉวยโอกาสที่พวกเขาแยกกัน รีบเข้าบ้านไปทำภารกิจสมองกล เพราะเป้าหมายหลักของผมไม่ใช่การต่อสู้ แต่ไม่รู้ทำไมการสแกนถึงทำไม่สำเร็จ และคู่ต่อสู้ก็ให้เวลาผมไม่มาก พวกเขากำลังขึ้นไปชั้นบนเพื่อหาผม ตอนนี้ผมต้องยอมทิ้งภารกิจไปก่อนซ่อนตัวอยู่มุมห้อง รอรับแขกอีกครั้ง ใช้ปืนพ่นไฟ Dragon's Breath ทำให้ตาพร่า แอบยิงคู่ต่อสู้คนที่สอง ตอนนี้จากเสียงฝีเท้า ยืนยันได้ว่าคนสุดท้ายอยู่ที่ประตู ดังนั้น Flashbang และกระสุน Dragon's Breath ที่สร้างความสับสน ทำให้เห็นได้ชัดว่าตอนนี้เราได้เปรียบ โอ้โห โดนยิงกระทันหันเลยทำไงได้ ตอนนี้เพื่อนร่วมทีมแบบสุ่มยังคงยิงต่อสู้กับสไนเปอร์ที่สันเขื่อน ไม่ต้องสนใจพวกเขาแล้ว พอออกมาเพิ่งรู้ตัว ว่าจุดที่สองต้องเปิดสมองกลใหม่ โอเคไม่เป็นไร เราจะเริ่มภารกิจสุดท้ายของการปรับแต่งเชิงลึก ดูเหมือนจะง่ายนะ แค่ยิงให้ได้สามคน พอจัดของเสร็จฮาฟาคอยมี สี่จุดเก้า ล้าน เราไปเล่นเกมต่อไปเลย เกมที่ เจ็ด เกิดขึ้นทางมุมขวาล่าง พอดีเลยจะได้ชดเชย ภารกิจสมองกลที่ยังทำไม่เสร็จที่ศูนย์บริการนักท่องเที่ยว ถ้าโชคดี อาจจะกำจัดได้ทั้งทีม ทำภารกิจยิง สาม คนให้เสร็จ เอาละไม่คิดเรื่องดีๆต่อแล้ว ที่ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวไม่มีใครทำภารกิจสมองกลสำเร็จ เพื่อนร่วมทีมแบบสุ่มสองคน ยังคงเล่นแบบจับคู่กันมา ไม่ได้คุยกับผม ในเมื่อเพื่อนร่วมทีมเงียบ ผมขอพูดอะไรหน่อย การควบคุมที่คล่องแคล่ว ต้องอาศัยอุปกรณ์ที่จับถนัดมือเป็นตัวรองรับ เช่นคีย์บอร์ด เอ สี่ร้อยหกสิบแปด Air จาก Mad Catz อัตราการสุ่มสูงสุด แปด เค อัตราการสแกนสูงถึง สองร้อยห้าสิบหก เค และค่าความหน่วงต่ำ จุดศูนย์จุดศูนย์แปด มิลลิวินาที สามสิบ ระดับ ทำให้การควบคุมของคุณไม่เคยล่าช้า ตัดสินเกมในสนาม ดีไซน์ หกสิบแปด ปุ่มที่กระชับ ประหยัดพื้นที่โต๊ะทำงานจำนวนมาก จะไม่เกิดเหตุการณ์เผลอไปชนเมาส์กับคีย์บอร์ด แล้วเผลอยิงปืนจนเพื่อนตกใจแบบที่ผมเคยเจออีก Mad Catz เขาจีใช้การออกแบบแบบ Hollow Design ให้แสงผ่านได้ดีเยี่ยม มาพร้อมกับปุ่มแบบลอย และ Mad Catz ตาโอ คอตาโอ สองจุดศูนย์ นอกจากจะควบคุมได้อย่างดุเดือด ความสวยงามของคีย์บอร์ดก็ชวนมองไม่แพ้กัน สี่ โหมดแสง ดีไซน์ฝัง สว่าง แต่ไม่แสบตา ห้า ชั้นกันเสียง แตกต่างจากเสียงสะท้อนของสวิตช์แม่เหล็กทั่วไป ลดเสียงสะท้อนในโพรง เสียงตอบสนองของ เอ สี่ร้อยหกสิบแปด Air จะคมชัดกว่า เสียงจะมีความเข้มข้นกว่า ภาพและเสียงสบายตาเหมือนกัน คีย์บอร์ดที่ทั้งใช้งานดี สนุก และสวยงามขนาดนี้ คุณสนใจไหมครับ คลิกลิงก์ด้านบนสุดในช่องคอมเมนต์เพื่อรับส่วนลดนะครับ เพื่อนร่วมทีมแบบสุ่มเดินหน้าอย่างเดียว และทำภารกิจคู่ที่ตู้คอนเทนเนอร์สำเร็จด้วยสภาพแวดล้อมในเกม ยังมีความคาดหวังอยู่บ้าง ผมเลยตัดสินใจสื่อสาร ดูว่าพอจะช่วยอะไรพวกเขาได้ไหม มาจากไหนครับ พี่ไม่พูดอะไรเลย อ๋อ พวกเขากำลังต่อสู้กับอีกสองทีม แล้วก็เหลืออีกทีมหนึ่งคน ถ้าพวกเขาสู้กันผมจะดึงไป ผมกำลังจะไป ผมพลาดไปขอควันหน่อย แดงน้ำเงินควันหน่อย โอเคกำจัดทีมสำเร็จ ด้วยหลักการว่าเมื่อเป็นคนดีแล้วก็ต้องทำให้สุด ว่าจะช่วยเพื่อนเอาของกลับไปให้ แต่ผลที่ตามมาคือการกระทำนั้นกลับทำให้ผมเดือดร้อนเอง ให้ผมเอาปืนไปให้ไหม มาอีกแล้วครับพี่ เอาล่ะ ก็ต้องบอกว่าผมเล่นกับเพื่อนร่วมทีมแบบสุ่มมากเกินไป จนติดนิสัยไม่ดี คิดว่าเพื่อนจะคอยยิงสนับสนุน แต่จริงๆแล้วเขาไม่ได้ทำอะไรเลย สถานการณ์หนึ่งต่อสามที่เหลือก็ไม่ต้องสงสัย แทบจะหมดหวังแล้ว โอเค รู้สึกเหมือนความตั้งใจดีของผมถูกมองข้าม แต่อย่างน้อยผมก็ทำภารกิจสำเร็จไปหนึ่งอย่าง ต่อไปต้องสแกนพื้นที่เก็บของเพิ่มเติมของคอนเทนเนอร์ หก จุด หรือก็คือชั้นลับ หลังจากจัดของใหม่ Half Coin มาอยู่ที่ สี่จุดเก้าหนึ่ง ล้าน เรามาเริ่มเกมที่ แปด กัน ว้าว สองคนใส่เขียว นั่นเป็นตำแหน่งแรกสุด รู้สึกไม่ค่อยดีเลย เกมนี้ก็ยังคงเป็นเพื่อนร่วมทีมที่เล่นคู่กันสองคน ต่างคนต่างเล่น โชคดีที่พวกเขามีฝีมือ แทบไม่สร้างปัญหาอะไรให้ผมเลย เรียกได้ว่าสงบสุข นอกลานจอดรถเจอ เอ็ม สิบสี่ ไวรอน คว้าคิวไม่ทัน ของเหลือให้เพื่อนไม่แย่ง สุดท้ายค้นหาตลอดทางได้ยาพิษสีเขียวมา สำเร็จภารกิจไอเทมการแพทย์เสียที แล้วก็ผ่านศูนย์บริการนักท่องเที่ยว เห็นกล่องบนพื้น กินข้าวเข้าไป มีรางวัลพิเศษด้วย งั้นถอนตัวแบบลวกๆเลย ตอนนี้ด่านแรกยังขาดภารกิจรองยิงหนึ่งครั้ง และการสแกนที่สันเขื่อนและด่านต่อไป ภารกิจหลักยังต้องค้นหาชั้นลับของคอนเทนเนอร์ เสียเวลาจริงๆ เอาล่ะ จัดอุปกรณ์เติมกระสุน Half Coin มาอยู่ที่ ห้าจุดศูนย์หนึ่ง ล้าน เตรียมเล่นเกมต่อไป เกมที่ เก้า เกิดมาโชคดี ตรงไปที่สันเขื่อนเลย เมื่อลงพื้นเพื่อนร่วมทีมก็ทักทายผม ได้ยินว่าผมจะทำภารกิจที่สันเขื่อน ก็ตอบรับทันที ตอบรับอย่างยินดีว่าจะไปด้วยกัน ตอนแรกคิดว่าเจอเพื่อนร่วมทีมที่ดีมีน้ำใจ แต่พอดูแล้วพี่นี่วางแผนไว้แล้วสินะ ตามเพื่อนเข้าไปในอาคาร ยืนยันว่าไม่มีใครในอาคาร และในขณะที่ผมกำลังต่อสู้กับสมองกลและกล่องทรัพยากร เพื่อนร่วมทีมของเรา สไนเปอร์ของเรายิงไกล ยิงคู่ต่อสู้ที่ค่ายทหาร พร้อมกับเพื่อนร่วมทีมอีกคนก็พบกับการบุก ได้เห็นเขาโดนโจมตีทั้งกระบวนการ และในขณะที่ผมกำลังจะเข้าไปแก้แค้นให้เขา เพื่อนร่วมทีมของเราที่เป็นทหารแพทย์บอกว่าไม่ต้องรีบ รอเขาก่อน โอเค เจอเพื่อนร่วมทีมที่มั่นใจขนาดนี้ ผมก็สบายใจที่จะเชื่อฟัง แต่จนกระทั่งหัวสมองกลของผมโดนยิง ผมถึงได้รู้ว่าบางสิ่งต้องทำด้วยตัวเองถึงจะน่าเชื่อถือที่สุด ลองชิมของกล่องกับเพื่อน ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นที่ลานคอนกรีตอีกครั้ง จึงยืนยันได้ว่าทีมที่สองกำลังมา อย่าเพิ่งรีบร้อนให้รู้ตัว ตำแหน่งของผมตอนนี้ลึกลับมาก เมื่อแจ้งเพื่อนแล้ว รอให้สไนเปอร์ยิงก่อน ค่อยๆกำจัดทีละคนได้ triple kill อีกครั้ง สุดท้ายกินอิ่มนอนหลับ เสียดายที่เกมนี้โชคยังไม่ดีพอ การสแกนชั้นลับของสมองกลอันสุดท้าย ก็ยังทำไม่เสร็จ พอกลับถึงฐานปฏิบัติการ ได้สามดาวภารกิจลอบเร้นยังขาดการหยิบของ จัดอุปกรณ์แล้วหาบัคคาคอยมาอยู่ที่ หกจุดหนึ่งเจ็ด ล้าน เกมที่ สิบ เกิดขึ้นมุมซ้ายล่าง ตำแหน่งไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ผมทำภารกิจชั้นลับได้ก่อน แต่ตำแหน่งเดิมก็ยังไม่ให้ผมทำ น่าโมโหจริงๆ ตามเพื่อนร่วมทีมที่ไม่พูดสองคน ไปที่แคมป์ เดี๋ยวนะ นั่นมันหนูหรือเปล่า ไม่เห็นไม่ดีกว่าเหรอ ปล่อยมันไป เดี๋ยวนะ ผมยังลังเลอยู่ มันลงมือก่อนแล้ว เมื่อเทียเคียวเทียโกฮัลเลสวนสัตว์ปิดเมื่อคุณมาถึงเวียหลังจากโดนหนูโจมตี ลองเรียกเพื่อนร่วมทีมแบบสุ่ม ผู้เล่นสองคนในเกมนี้ดีมาก กลับมาช่วยผมจัดการให้ และขณะที่เราตามเข้าไปในอาคาร จู่ๆ ก็เห็นว่าทิศทางของริมแม่น้ำมีจรวดสำรวจบินมา กลับทางเดิมพุ่งไปทันที ต้องใช้ความพยายามมากถึงจับตัวมาได้หนึ่งคน แต่เพื่อนร่วมทีมอีกสองคนของเขาก็ทิ้งเขาไปเลย ดูแล้ว เพื่อนร่วมทีมแบบสุ่มของผมในเกมนี้ก็ค่อนข้างดีนะ หลังจากนั้นก็ค้นหาตลอดทาง นำส่งเพื่อนร่วมทีมที่ดีทั้งสองคนออกไปอย่างปลอดภัย ในช่วงไม่กี่นาที สุดท้ายไม่มีวี่แววในอาคาร ผมก็เลยทำภารกิจให้เสร็จ แบบนี้ด่านแรกก็จะเหลือแค่ภารกิจหลัก ต้องไปที่ประตูทางลับอาคารตะวันออก เกมที่ สิบเอ็ด เกิดที่โรงงานคอนกรีต ตู้นิรภัยใหญ่ที่ค่ายทหารดูเหมือนจะเข้ายาก ดังนั้นหลังจากลงพื้น เราก็ค้นหาโรงงานคอนกรีต และริมแม่น้ำ เพื่อนร่วมทีมก็จับหนูที่เกิดทางซ้ายล่างได้ ยืนยันว่าด้านหลังของฝั่งตะวันตกไม่มีใครแล้ว ผมตัดสินใจตามตำแหน่งแรกเข้าไปในอาคาร ดูว่าพอจะช่วยได้ไหม เพื่อนร่วมทีมสองคนสำรวจภารกิจแล้วก็แยกไป แต่ด้วยความหวังดีก็โยนจรวดสำรวจมาให้ผม ไม่คิดว่าจะได้ผลดีเยี่ยม ช่วยให้ผมกำจัดนักดินระเบิดได้ ตอนนี้ฝั่งตะวันตกได้ปิดไฟเตรียมถอนตัวแล้ว แต่ไม่รู้ทำไมยังมีคนออกมาจากประตูข้าง เมื่อจัดการสำเร็จ ใช้การส่งสัญญาณก็รู้ว่าในอาคารยังมีเพื่อนร่วมทีมของเขา ค่อยๆค้นหาจนเจออีกคนตรงระเบียง รอคูลดาวน์สัญญาณที่สอง ยืนยันว่ายังมีหนูอีกตัว และจากระยะที่สกัดกั้นมีดบิน คาดว่าเขาอยู่ที่กาดบนทางเชื่อม ดังนั้นตอนนี้ใช้เสียงระเบิดปืนใหญ่ Red Wolf ของเพื่อนร่วมทีม เปิดประตูเข้าไปลอบสังหารจากด้านหลังสำเร็จกำจัดทั้งทีม สุดท้าย ภารกิจเปิดประตูถอนตัวก็เสร็จง่ายๆ พร้อมกับเพื่อนร่วมทีมถอนตัวออกไป ด่านแรกก็เสร็จเรียบร้อย